ผมชื่อเซบาสเตียนมาเทลครับ ผมเป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนแซงฟองซัวเดโปในเมืองแฟชูส โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนเล็กๆ มีห้องเรียนทั้งหมด สี่ ห้องสำหรับนักเรียน สอง ระดับชั้น โดยเริ่มแรกเราตั้งใจทำโครงการนี้เพื่อตกแต่งหน้าต่าง เนื่องจากโรงเรียนของเราล้อมรอบด้วยกระจกและสีสันมากมาย แต่เมื่อผมได้พบกับบริษัทริโคโบโน พวกเขาไม่เพียงเสนอให้ทำการตกแต่งหน้าต่างเท่านั้น แต่ให้รวมถึงการตกแต่งภายในโรงเรียนอีกด้วย โครงการนี้ค่อยๆได้รับการพัฒนาจากขั้นตอนของการตกแต่งภายใน ไปจนถึงขั้นตอนที่ให้ความรู้แก่เด็กๆ ในการปกป้องสิ่งแวดล้อม
ด้วยเหตุนี้เองจะมีอะไรที่ดีไปกว่าการพูดถึงธรรมชาติ ซึ่งเป็นหัวข้อสำคัญของโครงการนี้นับตั้งแต่แรก
ข้อดีของเครื่องพิมพ์ อาร์ สองพัน ที่มาพร้อมกับหมึกพิมพ์ HP Latex ช่วยให้เราสามารถพิมพ์งานลงบนวัสดุที่มีความยืดหยุ่น หรือที่มีความแข็งได้ด้วยหมึกชนิดเดียวกัน และทำให้เราได้ภาพกราฟิกที่มีสีเหมือนกันแม้จะอยู่คนละวัสดุอีกด้วย แถมยังสามารถยืดต่อได้ดีไม่ว่าจะพิมพ์ลงบนวัสดุแบบไหน
เราใส่ใจสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก หมึกพิมพ์ HP Latex มีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก เหมาะสำหรับการใช้ในโรงพยาบาล โรงเรียน หรือสถานรับเลี้ยงเด็ก
ผมพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้มากๆ และหวังว่าเด็กๆจะกระตือรือร้นที่จะกลับมาเพื่อค้นพบโรงเรียนใหม่ของพวกเขา เช่นเดียวกับครอบครัวของพวกเขา
การออกแบบเป็นเรื่องของการคิดถึงใจของผู้ใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานที่ที่มีเด็ก งานศิลปะทั้งหมดถูกจัดวางเป็นอย่างดีในระดับที่พอดีกับความสูงของเด็กๆ เราเดินผ่านสภาพภูมิอากาศที่แตกต่างกันไป ทั้งสภาพอากาศเขตร้อน เขตหนาว หรือเขตอบอุ่น สภาพแวดล้อมที่กระตุ้นให้เราได้ค้นพบความอุดมสมบูรณ์ของโลกใบนี้